ฟ้าสวยขนาดนี้ไม่นั่งรถขึ้นเขาก็คงไม่ใช่แล้วค่ะ โห ฟ้าเป็นใจมากเลยขอบคุณค่ะ นี่คือ มีเวลาสิบนาทีระหว่างรอรถ ระหว่างรอรถ เอ่อ รอรถบัส ค่ะ ขวดน้ำพร้อม ไม้เดินเขาพร้อม พร้อมลุย <laughs> ป้ายรถเมล์ ป้ายรถเมล์ก็สวยๆเนาะ หมายถึงวิวค่ะ วิวที่ป้ายรถเมล์ค่ะ อืม